สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ Vrfriends มีงานรับสมัครรถร่วมจัดส่งพัสดุ รับหลายจังหวัดเลยค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกัน สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย งานนี้รายได้เริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อวัน จัดส่งขั้นต่ำ สามสิบห้า ชิ้น รถที่รับนะคะจะมีกระบะแคป ตู้ทึบ เก๋ง ห้า ประตู รถตู้ เพียงมีรถยนต์ทุกประเภทสามารถเริ่มทำงานได้เลย เป็นงานส่งพัสดุตามบ้าน ส่งตามพื้นที่ที่คุณเลือกได้เอง ไม่มีเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยพื้นที่ที่เขาเปิดรับอยู่นะคะ จะมีหลายจังหวัดแล้วก็หลายโซน รายละเอียดเดี๋ยวแอดมินจะบอกไว้ที่ด้านในคลิปเลยค่ะ รายละเอียดงานจะมีดังนี้ค่ะ จัดส่งพัสดุตามบ้านลูกค้า สามารถเลือกพื้นที่ปฏิบัติงานเองได้ เลือกวันทำงานได้เองตามสะดวก เข้างานตรงเวลาพร้อมแต่งกายสุภาพ ใช้โทรศัพท์ระบบ Android ในการปฏิบัติงาน รถยนต์ใช้ได้ทุกประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋ง กระบะ รถตู้ เอส ยู วี สมัครแล้วเริ่มงานได้เลย ในส่วนของโซนพื้นที่ที่เขาเปิดรับอยู่จะมีดังนี้นะคะ ยานาวา กทม สวนหลวง กทม คลองตันเหนือ กทม บางพูด นนทบุรี บางพลีน้อย สมุทรปราการ บางปลา สมุทรปราการ พระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการ บางบ่อ สมุทรปราการ บึงคอไห ปทุมธานี เทพกุญชร ปทุมธานี บึงคำพร้อย ปทุมธานี มาบไผ่ ชลบุรี หนองไผ่แก้ว ชลบุรี ศรีราชา ชลบุรี สัตหีบ ชลบุรี เขาวัว จันทบุรี ปัทวี จันทบุรี บางบาน อยุธยา คลองประเวศ ฉะเชิงเทรา โสธร ฉะเชิงเทรา จตุภักดิ์พิมาน ร้อยเอ็ด อุดรธานี สามพร้าว อุดรธานี นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เพิ่มเติมที่เขาเปิดรับอยู่ด้วยดังนี้ค่ะ ลานดอกไม้ กำแพงเพชร นครปฐม บ่อพลอย กาญจนบุรี จอหอ นครราชสีมา หินดาด นครราชสีมา คง นครราชสีมา นาว่า นครพนม ศิลา ขอนแก่น บึงกาฬ เขาชะเมา ระยอง ท่าใหม่ จันทบุรี เขาสมิง ตราด โคกปี่ฆ้อง สระแก้ว เมืองสระแก้ว วังศาลา กาญจนบุรี พนมสารคาม ฉะเชิงเทรา และประจันตคาม ปราจีนบุรีค่ะ เพื่อนๆที่สนใจจะสมัครงานนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ตามที่โชว์อยู่นี้เลยค่ะ at sp transport นะคะ มี at sign อยู่ด้านหน้าด้วย แล้วตามด้วย sp transport ตามที่โชว์อยู่นี้เลยค่ะ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่างานในคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์คลิปนี้ส่งต่อด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหางานประเภทไหนอยู่ และต้องการงานจังหวัดอะไร สามารถคอมเมนต์บอกแอดมินมาได้ด้านล่างคลิป YouTube นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ